อืม เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้ำปิงนะคะจะมารีวิวป๊อปอิดค่ะนี่ค่ะอันดึงนะคะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเล่นให้เม็ดให้เล่นให้หมดก่อนนะคะ ให้หมดปุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูอีกนะคะ เราสามารถสั่งในไลน์เว็บบุ๊กหรือที่ Lazada ก็ได้นะคะ นี่ค่ะตัวนี้สิ อันนี้ตั้งเก่านานแล้ว
น้ำปิงมันมีเสียงโกนด้วยน่ะ
ต่อไปหยุดก่อน
<laughs>
ถ้ามีเสียงกลว่าจะหัวเราะไหมล่ะ
อ่ะต่อลูก
นี่ค่ะเห็นไหมคะมันสวยไหมคะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะพี่นะคะกำลังเล่นอยู่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วพี่ก็จะมาเล่นต่อนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันเห็นปุ่มมันสวยไหมคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่เห็นจะมีเสียงเลยค่ะทุกคน พี่หรือว่าเราต้องกดนี้ก่อน
เสียงโกนอีกแล้ว
ทีละคนเพื่อนๆจะหัวเราะไว้ล่ะ
เนาะน่ะกึกอีกแล้วปิง เอฟเฟกต์เยอะจังเลย
นี่ค่ะ
<laughs> อีกแล้วปิงกึดกาดอีกแล้วลูก
อีกแล้วเหรอ
อืม มันจะดังอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โบน้ำปิงเสียงโกนดังขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
เสียงกลดังขึ้นเรื่อยๆเหรอ
แล้วแต่เด้อน้ำปิงจะเอาลง เฟซบุ๊ก เนาะ ไม่อายก็ช่างเด้อเนาะ เล่นเสร็จหรือยัง มีอะไรจะโชว์เพื่อนอีกไหม
เล่นเสร็จแล้วค่ะงั้นเอาไว้แค่เดียวงั้นเอาไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะทุกคน
อย่าลืม
ไปแล้วค่ะ
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์อย่าลืม อย่าลืมสั่งในช่องคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมเอาอยู่ใน YouTube มาอยู่ใน YouTube สิ
ค่ะค่ะใน YouTube ค่ะ
อย่าลืมมาอยู่ใน YouTube แล้วก็ไปดูพี่เลยนะคะ ถ้าใครอยากสนใจดูพี่นะคะ ก็พูดว่าขอดูน้องน้ำปิงค่ะ แล้วก็โดดดาวไปให้พวกหนูด้วยนะคะกับมาม่านะคะ จะได้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย